สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะแนะนำเทคนิคในการใช้งาน Windows 11 กับวิธีการเปลี่ยนชื่อ drive Drive Letter นะครับจาก drive E เป็น drive D นะครับเนื่องจากมีหลายคนนะครับมีการอัปเกรดด้วย แล้วก็บางคนเนี่ยลง Windows 11 ใหม่นะครับพบปัญหาว่าเอ๊ะ drive ที่เดิมเนี่ยเป็น drive D นะครับกลายเป็น drive E ไปเลยนะครับทำยังไงนะครับเปลี่ยนตัวชื่อ drive ให้กลับเป็น drive D เหมือนเดิมได้ไหมนะครับขั้นตอนนั้นง่ายมากครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเปลี่ยนชื่อ Drive Letter ใน Windows 11 กันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อ drive นะครับหรือ Drive Letter นะครับในส่วนของ Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่านี่ฮะพี่ก๊อฟจะคลิกให้ดูก่อนก็คือตัวนี้นะครับถ้าเราเข้าไปจะเป็น drive C จริงๆควรจะเป็น drive D ใช่ไหมกลายเป็น drive E ใช่ไหมพี่ก๊อฟอยากจะเปลี่ยนให้เป็น drive D นะครับวิธีการนั้นง่ายมากครับ ก็ให้เอาเมาส์นะครับไปที่ Start ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือก Disk Management นะครับ Disk Management นะครับตัวนี้นะนะครับหัวข้อนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยใน Disk Management เนี่ยก็จะบอกว่าเรามี drive อะไรบ้างนะครับหนึ่งเรามีกี่ disk นะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของ drive เนี่ยมีกี่ drive นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือให้เราเลือกตัว drive ที่เราต้องการเปลี่ยน Drive Letter นะครับ ก็สมมติ drive E ตัวนี้นะครับ พี่ก๊อฟก็จะคลิกขวาครับ แล้วหาคำว่า change Drive Letter เห็นไหม and path นั่นก็คือตัวนี้นะฮะ กดลงไปครับ ตรงนี้นะครับให้เรานะครับกดคำว่า change นะครับนะครับ change นะ แล้วก็เปลี่ยนเลยครับเป็น drive D นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้จาก drive E เป็น drive D แล้วนะครับ ไปดูใหม่นะครับ นี่เห็นไหมเรียบร้อยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในกรณีที่บางคนบอกว่าเฮ้ย drive D กลายเป็น drive flash drive พอเสียบเป็น drive D นะครับ ก็ต้องให้ถอด flash drive ออกก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนแบบนี้แหละฮะ ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือในขั้นตอนในการเปลี่ยน Drive Letter ก็คือชื่อของมันนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ เวลาเราใช้งานเราจะรู้อ๋อ drive C เป็น drive Windows drive D เป็น drive เก็บข้อมูลเรานะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนในการเปลี่ยน Drive Letter ใน Windows 11 ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับในการใช้งาน Windows 11 ที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งาน Windows 11 อยู่นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เราด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ